เราพบว่าปีปีหนึ่งเนี่ยมีคนป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีบถึงประมาณ สองแสน ถึง สามแสน คนต่อปีเลยค่ะ
ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นปัญหาหลักของคนสูงอายุเลยโรคหนึ่งเลย ยิ่งเรามีความเสี่ยงที่ที่กล่าวมามากขึ้นเท่าไหร่โอกาสเราอาจจะมากขึ้นเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าคนืที่มีความเสี่ยงอย่างเดียวเช่นเป็นความดันโลหิตสูงอย่างเดียวก็อาจจะเสี่ยงน้อยหน่อยแต่ถ้ามีทั้งอายุที่เพิ่มขึ้นมีทั้งเบาหวานมีทั้งไขมันมีทั้งความดันสูบบุหรี่ด้วย
อืม อ ม โอ้ โอ้โห
ยิ่งหลายๆอย่างรวมกันความเสี่ยงก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น
สวัสดีค่ะพบกับต้นอ้อพัฒธิมาโกมลบวรกุลในรายการสูงวัยวาไรตี้รายการที่จะทำให้วัยเก๋าสุขภาพดีและหัวใจยังฟิตไปด้วยกันค่ะเพราะว่าเราจะร่วมกันออกแบบชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจโภชนาการอาหารที่ดีการวางแผนการเงินเทคโนโลยีต่างๆกฎหมายน่ารู้รวมไปถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่ๆวัยเก๋าด้วยค่ะทั้งหมดนี้นะคะเพื่อให้วัยเก๋าใช้ชีวิตในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพค่ะคุณผู้ชมคะถ้ามีอาการแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวเดินเซปวดหัวรุนแรงเห็นภาพซ้อนอย่านิ่งนอนใจนะคะเพราะว่านั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคหลอดเลือดสมองตีบก็ได้ค่ะซึ่งโรคนี้นะคะถือว่าเป็นโรคที่อันตรายและก็เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆในผู้สูงอายุด้วยค่ะวันนี้เราจะมารู้จักโรคนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะเรื่องของสัญญาณเตือนสาเหตุอาการการป้องกันและแนวทางการรักษาด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยนะคะกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบประสาทและสมองในช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องค่ะ ช่วงวัยเก๋าเล่าเรื่องค่ะวันนี้เราจะพูดถึงโรคหลอดเลือดในสมองตีบถือว่าเป็นโรคที่อันตรายนะคะแต่ว่าถ้าเรารู้จักเข้าใจโรคและรักษาอย่างถูกวิธีสามารถรักษาให้ดีขึ้นได้ค่ะวันนี้มาร่วมพูดคุยกับแพทย์หญิงสุภมาศวิบูลย์สุขสันต์คุณหมอนุ่มนะคะแพทย์เฉพาะทางด้านระบบประสาทและสมองและเจ้าของเพจคุยเรื่องสมองกับหมอนุ่มค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอนุ่มคะพูดถึงเรื่องของโรคหลอดเลือดในสมองตีบนะคะก็ถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวของเราเองณปัจจุบันนี้มีผู้สูงอายุป่วยเป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะ โรคหลอดเลือดสมองตีบต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่สำคัญของคนไทยเลยนะคะเป็นโรคอันดับต้นๆที่เราเจอได้โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้นก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะเราพบว่าปีปีนึงเนี่ยมีคนป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีบถึงประมาณ
อืม
สองแสน ถึง สามแสน คนต่อปีเลยค่ะ
ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นปัญหาหลักของคนสูงอายุเลยโรคหนึ่งเลยนะคะ
โอ้โห และส่วนใหญ่เป็นเพราะอะไรคะ ทำไมจำนวนของผู้ป่วยถึงมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น
ส่วนหนึ่งสาเหตุของโรคหลอดเลือดสมองตีบอะค่ะปัจจัยเสี่ยงอันนึงก็คือเรื่องของอายุ
อืม
ฉะนั้นพอเราอายุเพิ่มขึ้นเราก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะรวมไปถึงปัจจัยเสี่ยงอื่นๆเช่นโรคบางอย่างหรือว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในปัจจุบันมีความเสี่ยงที่จะทำให้เราเจอโรคนี้มากขึ้นด้วยค่ะ
อ่า ก็คือปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของอายุ
ค่ะ
ตอนนี้วัยเก๋าฟังอยู่ อ้าว อายุ
<laughs>
ผู้สูงอายุมีความเสี่ยงกับการเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบมากกว่าวัยอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าปัจจุบันเราก็เจอว่าคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบเนี่ยก็อายุน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่ามีปัจจัยเสี่ยงเรื่องอื่นๆนะคะที่มาทำให้เป็นโรคมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม อืม แล้วเพศไหนมีความเสี่ยงมากกว่ากันคะ เพศหญิงหรือเพศชายคะ
โดยปกติโรคนี้ก็คือเจอได้สองเพศพอๆกันแต่ว่าถ้าจะบอกว่าเยอะกว่าอาจจะมีความเสี่ยงในผู้หญิงมากกว่าเล็กน้อยนะคะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิงด้วยแล้วก็ผู้หญิงมักจะมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องของที่อาจจะมีเรื่องความเสี่ยงเบาหวานมากกว่าความเสี่ยงน้ำหนักตัวเยอะกว่าหรือว่าขาดการออกกำลังกายมากกว่าก็เลยจะอาจจะทำให้ความเสี่ยงตรงนี้เพิ่มขึ้นค่ะ
อืม อืม นั้นปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ปัจจัยเสี่ยงของโรคนี้นะคะสำคัญที่สุดก็คือเราก็จะรู้เหมือนกับโรคหลอดเลือดอื่นๆทั่วไปเหมือนโรคหัวใจนะคะคือเรื่องของเบาหวานนะคะโดยเฉพาะถ้าคุมน้ำตาลได้ไม่ดีนะคะความดันโลหิตสูงนะคะภาวะไขมันในเลือดสูงค่ะแล้วก็รวมไปถึงภาวะที่มีน้ำหนักตัวมากกว่าปกติด้วยภาวะอ้วนที่ขาดการออกกำลังกายนะคะหรือคนที่สูบบุหรี่ก็เพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองเพิ่มขึ้นนะคะหรือถ้าในผู้สูงอายุนะคะที่ฟังอยู่ปกติเวลาอายุมากขึ้นเราจะมีความเสี่ยงอาจจะเป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้นนะคะเช่นมีหัวใจเต้นผิดจังหวะตรงนี้เองก็มีความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดอาการหลอดเลือดตีบตันได้เหมือนกันค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม หัวใจเต้นผิดจังหวะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือความเสี่ยงส่วนใหญ่เลยนะคะที่หมอนุ่มพูดมาเมื่อสักครู่นี้จะเกี่ยวโยงกับโรคประจำตัวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือถ้าผู้สูงอายุที่ฟังอยู่นะตอนนี้มีโรคประจำตัวอยู่ ก็ต้องตั้งใจฟังให้ดีๆเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราอาจจะเสี่ยงกับการเป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันเออแต่ว่าถ้าผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วจะเป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบทุกคนไหมคะ
ค่ะ เอ่อจริงๆไม่จำเป็นค่ะยิ่งเอ่อเรามีความเสี่ยงที่ที่กล่าวมามากขึ้นเท่าไหร่โอกาสเราอาจจะมากขึ้นเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าคนืที่มีความเสี่ยงอย่างเดียวเช่นเป็นความดันโลหิตสูงอย่างเดียวก็อาจจะเสี่ยงน้อยหน่อยแต่ถ้ามีทั้งอายุที่เพิ่มขึ้นมีทั้งเบาหวานมีทั้งไขมันมีทั้งความดันสูบบุหรี่ด้วย
อืม อ ม โอ้ โอ้โห
ยิ่งหลายๆอย่างรวมกันความเสี่ยงก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นค่ะ
เป็นโรคยอดฮิตนะคะ
ใช่ค่ะ
ครบเลยค่ะ มาทุกอย่าง
<laughs>
เหมือนมาเป็นแพ็กเกจ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าใครมีโรคประจำตัวอยู่อย่าเพิ่งกลัวนะคะ
อืม
คือถ้าเราสามารถคุมปัจจัยเสี่ยงแต่ละโรคให้ดี
อืม
โอกาสความเสี่ยงที่เกิดหลอดเลือดตีบก็น้อยลงนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีโรคประจำตัวเราจะต้องเป็นทุกคนเสมอไป
อืม
ค่ะ
ค่ะเรามีสัญญาณเตือนไหมคะที่สามารถสังเกตจากภายนอกว่าตอนนี้เนี่ยเราอาจจะเสี่ยงกับการเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบก็ได้มีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อจริงๆถ้าเวลาจะเกิดหลอดเลือดสมองตีบเฉียบพลันขึ้นมาจริงๆเนี่ยอันนี้ถือว่าจริงๆโรคนี้เป็นค่อนข้างเป็นภัยเงียบ ตอนที่เรายังไม่มีอาการคนไข้จะไม่ค่อยรู้ตัวว่าเรามีความเสี่ยงตอนที่เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันทุกคนหลายๆท่านจะบอกว่าก็อาการปกติดีทำไมต้องกินยาทำไมต้องคุมค่ะ
อืม อืม เออ อืม
แต่ถ้าเกิดเมื่อมีการอุดตันของหลอดเลือดขึ้นมาหรือว่าเกิดหลอดเลือดสมองขาดเลือดเฉียบพลันเมื่อไหร่อันนี้ก็จะทำให้เกิดอาการหลอดเลือดสมองตีบเฉียบพลันที่เราจะสังเกตอาการได้นะคะซึ่งถ้าเกิดมีอาการหลอดเลือดสมองตีบเฉียบพลันเนี่ยอาการที่เจอได้บ่อยๆเลย ที่เขารณรงค์กันนะคะก็จะให้จำคำว่า be fast นะคะ
Be fast
ใช่ B E F A S T ก็คือเหมือนแบบให้เรารีบไปโรงพยาบาลให้เร็วนะคะโดยตัว
ค่ะ
B ก็คือย่อมาจาก balance balance ก็คืออาจจะมีปัญหาเรื่องของการทรงตัวที่เริ่มผิดปกติหลายคนอยู่ดีๆตื่นมาเดินเซนะคะทรงตัวไม่อยู่นะคะก็ให้ระวังนะคะอันที่สองคือ
อืม อ่า
E คือ eye ก็คืออาจจะมีการมองเห็นที่ผิดปกติได้ตามัวเห็นภาพซ้อนนะคะหรือว่าเห็นภาพซ้อนกันเป็นสองอันอันนี้ก็จะยิ่งแบบบ่งชี้มากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
F คือ face ก็คือมีความผิดปกติของใบหน้าเช่นสังเกตว่ามีมุมปากตกมีน้ำลายไหลนะคะ
อืม
มีใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกนะคะ
ค่ะ
A คือ arm นะคะแต่จริงๆก็คือเหมือน arm กับ leg ก็คือแขนและขาคือถ้ามีแขนขาอ่อนแรงยกของไม่ได้ยกแล้วหลุดมือนะคะหรือบางคนก็คืออ่อนแรงครึ่งซีกไปเลยอันนี้ก็ชัดเจนนะคะแล้วก็
อืม
S คือ speech speech คือการใช้ภาษานะคะบางคนตื่นมาจะรู้สึกว่า แบบเมื่อคืนยังดีๆตื่นมาแล้วพูดไม่ออกพูดไม่ได้นะคะนึกคำไม่ออกนะคะหรือเสียงเปลี่ยนเสียงพูดไม่ชัดลิ้นแข็งนะคะ
อ
แล้วก็ T สุดท้ายคือ
ื ม
time time คือเราอยากให้รู้ว่าถ้าเกิดคนไข้มีอาการตามข้อที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องครบทุกข้ออย่างน้อยมีข้อใดข้อหนึ่งและอาการเกิดขึ้นแบบเฉียบพลันเช่นเมื่อคืนยังปกติเมื่อเช้ายังปกติแล้วอยู่ดีๆเกิดเฉียบพลันขึ้นมาให้สงสัยว่าอาจจะมีอาการหลอดเลือดสมองตีบเฉียบพลันก็ให้รีบไปโรงพยาบาลนะคะปัจจุบัน time ในที่นี้ก็คืออยากให้รีบไปโรงพยาบาลให้ภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมง สี่ชั่วโมงครึ่ง
อืม
นะคะจะมีการรักษาที่อาจจะให้ยาฉีดทางหลอดเลือดดำหรือว่ามีการลากลิ่มเลือดถ้าเกิดเราตรวจเจอว่ามีการอุดตันของหลอดเลือดจริงๆซึ่งถ้ายิ่งรักษาได้เร็วเท่าไหร่โอกาสที่จะกลับมาฟื้นตัวปกติก็มากขึ้นเท่านั้นค่ะ
อืม
ฉะนั้นอันนี้สำคัญมากค่ะ
ก็คือเรื่องของเวลาที่เราจะพาผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลถือว่าสำคัญมากๆนะคะในเรื่องของการรักษาแล้วก็กลับมาเป็นปกติ
ใช่ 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 ใช่
ได้แบบเร็วที่สุด
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคืออย่างที่คุณหมอนุ่มบอกไปนะคะว่า สี่
จุดห้า ใช่ไหมคะ
ค่ะสี่ชั่วโมงครึ่ง
ก็คือประมาณ สี่ชั่วโมงครึ่งคือหลายคนฟังแบบนี้ปุ๊บ
ค่ะ
อ่ะ ถ้าฉันไปภายใน สี่ ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
ฉันจะปลอดภัยบางคนอ้อยอิงติงนองนอยนะคะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
สี่ชั่วโมงครึ่งมีเวลา ไม่เป็นไรนะคะ
กรุงเทพรถติดด้วยค่ะส่วนใหญ่มาไม่ค่อยทัน
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือยิ่งไปเร็วเท่าไหร่
ค่ะ
ยิ่งดี ไม่ต้องรอเวลาว่า เออ เดี๋ยวไปแบบภายใน สี่ ชั่วโมงก็ได้
ค่ะ
แบบนี้คือไม่ควรใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่คือบางทีถ้าอาการน้อยคนไข้จะชอบรอ
อืม นั่นสิคะ
ที่เจอบ่อยคือบางทีคุณตาคุณยายมีแค่ชานิดหน่อย
อืม
ลิ้นแข็งนิดเดียวยังไม่มีอ่อนแรงคือถ้าอ่อนแรงชัดเจนอันนี้รีบไปอยู่ละแต่ถ้าเกิดแบบอาการไม่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะส่วนใหญ่จะเอ๊ะจะรอดูว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะ
อืม เออจะดีขึ้นไหม
จะดีขึ้นไหมค่ะแต่ว่าโดยปกติถ้าเกิดสมมติว่ามีอาการเกิดขึ้นแบบที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะอยู่ดีๆมันมีอาการเฉียบพลันขึ้นมาแนะนำให้ไปโรงพยาบาลก่อนใช่ไม่ใช่ว่ากันอีกทีนึงค่ะ
อืม อืม เนาะ เพื่อความปลอดภัย เพราะฉะนั้นคือควรที่จะพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะเพื่อ
ใช่ค่ะ
การรักษาที่รวดเร็วด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างโรคนี้นะคะ อาการรุนแรงที่สุด
ค่ะ
คืออะไรคะ
เอ่อปกติเส้นเลือดสมองตีบเฉียบพลันเนี่ยโดยส่วนใหญ่คนไข้ไม่ค่อยถึงขั้นเสียชีวิตนะคะแต่ว่าจะเกิดภาวะติดเตียงคือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตามมาซะส่วนใหญ่
อืม อื
นะคะแต่ก็มีบางกรณีที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดกับเส้นเลือดเส้นใหญ่ๆจริงๆปกติหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองจะมีเส้นใหญ่เส้นเล็กถ้าเกิดขึ้นกับบริเวณเส้นใหญ่ๆก็อันนี้ก็มีโอกาสที่อาจจะเกิดอันตรายรุนแรงได้คือจะเกิดภาวะสมองบวมตามมาหรือว่ามีเลือดออกในสมองซึ่งอันนี้อาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ
ม อืม เพราะฉะนั้นคือโรคนี้ โรคหลอดเลือดสมองตีบเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิต
ค่ะ ค่ะ
เนาะ เพราะว่าถ้าเราเป็นไปแล้วต้องมานั่งติดเตียง
ใช่
นอกจากจะเป็นภาระให้กับลูกหลานแล้ว เราก็อาจจะรู้สึกไม่มีความสุข
ใช
รู้สึกคุณภาพชีวิตต่างๆ
่
มัน มันด้อยลง มันก็จะเฉาไปเลยนะ
ใช่
คนแบบคนที่ป่วยเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแบบเฉาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อาจจะเป็นโรคอย่างอื่นตามมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตลงในที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคนี้เราต้องระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นแล้วรักษาได้ไหมคะ
เอ่อถ้าอย่างที่กล่าวไปนะคะถ้ามาได้เร็วอันนี้เรารักษาได้เอ่อคนไข้ส่วนใหญ่มักจะกลับมาเกือบปกติได้เลยนะคะถ้าเราสามารถให้ยาหรือว่าให้การรักษาได้ทันนะคะหรือในท่านที่เอ่อเลยบางทีบางคนเลยไปแล้วแล้วบอกว่าโอ๊ยเราเลยชั่วโมงไปแล้วไม่ไปดีกว่าไม่ไม่จริงนะคะคือยิ่งมารักษาได้เร็วเท่าไหร่โอกาสฟื้นตัวโอกาสคุณภาพชีวิตจะกลับมาก็ปกติเท่านั้นนะคะต่อให้เรามาไม่ทันในช่วงที่จะต้องให้ยา
อืม
หรือว่าอาจจะต้องมีการลากลิ่มเลือดแต่เราก็ยังสามารถที่จะรักษาเพื่อเราจะรักษาสมองในส่วนที่ขาดเลือดเนี่ยให้มันดีที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นการให้ยาให้น้ำเกลือนะคะรวมถึงการฟื้นฟูหลังจากนั้นด้วยนะคะการทำกายภาพบำบัดต่างๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือของโรคนี้นะคะ
อืม
คือป้องกันไม่ให้กลับเป็นซ้ำนะคะเพราะคนที่เคยเป็นโรคแล้วหนึ่งครั้งนะคะมีโอกาสที่อาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้งั้นหลายครั้งเลยเนี่ยบางทีคนไข้โชคดีเป็นครั้งแรกเป็นนิดหน่อยอันนั้นถือว่าเป็นโชคดีเราก็ต้องพยายามดูแลรักษาตัวเองและนะคะการทานยาการควบคุมปัจจัยเสี่ยงเพื่อไม่ให้เกิดกลับมาเป็นซ้ำอีกค่ะ
อืมเรื่องนี้ก็สำคัญด้วยเหมือนกันนะคะและอย่างถ้าบางคนยังไม่เคยเป็นเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีแนวทางการป้องกันไหมคะ
ค่ะสำคัญที่สุดก็คือคุมปัจจัยเสี่ยง
อืม
นะคะอายุเราเลี่ยงไม่ได้แต่ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆเราเลี่ยงได้นะคะก็คือเอ่อการควบคุมโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงนะคะก็คือการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะถ้าเกิดใครมีโรคต่างๆเหล่านี้ที่เริ่มจะมีผิดปกติยิ่งเราคุมให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเท่าไหร่ความเสี่ยงเกิดเส้นเลือดสมองตีบก็น้อยลงเท่านั้นนะคะรวมไปถึงการ
อืม ค่ะ
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็ช่วยป้องกันโรคได้นะคะการทานอาหารที่มีประโยชน์หลีกเลี่ยงอาหารของทอดของมันหรืออาหารที่จะทำให้เราเป็นโรคอื่นๆนะคะก็สามารถช่วยป้องกันโรคนี้ได้และถ้าใคร
อืม
สูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์อยู่อันนี้ก็ยิ่งเลิกได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่ง
สุขภาพดี
ลดความเสี่ยงตรงนี้ลงได้เหมือนกันค่ะ
เรื่องของการพักผ่อนล่ะคะเกี่ยวไหมคะ
เกี่ยวเหมือนกันค่ะเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งเรามีภาวะความเครียดนะคะการอดนอนความตึงเครียดที่มากขึ้นอันนี้ก็เพิ่มว่ามีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะคือความเครียดหรือการอดนอนมันก็จะนำไปสู่โรคต่างๆตามมาอย่างที่กล่าวไปซึ่งก็อาจจะทำให้วนกลับมาทำให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบได้มากขึ้นค่ะ
อืม อืม อืมเพราะฉะนั้นคือถ้าเรายังไม่ป่วยในวันนี้สุขภาพดีอยู่เราก็คุมปัจจัยเสี่ยงต่างๆเราก็จะห่างจากโรคนี้ได้เพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อความสุขของเราด้วยเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเราด้วยนะคะและอย่างบางท่านนะคะวัยเก๋า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
บางท่านที่ฟังอยู่นะตอนนี้ถ้าเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบอยู่กำลังรักษาอยู่นะคะอยากให้คุณหมอแนะนำสักนิดนึงนะคะว่าควรที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยแล้วก็ให้อาการของโรคเนี่ยดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ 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 อันดับแรกนะคะก็คือถ้าเกิดใครมีอาการของหลอดเลือดสมองตีบไปแล้วนะคะสิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่บอกคือต้องป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำเพราะฉะนั้นการรับรับประทานยาตามแพทย์สั่งนะคะการคุมปัจจัยเสี่ยงก็ยังสำคัญอยู่อย่าคิดว่าโอ้เป็นไปแล้วงั้นไม่เป็นไรละนะคะ
อืม มีภูมิมีภูมิคุ้มกันแล้วมันคนละอย่างกัน
คนละอย่างกันค่ะยิ่งถ้าเกิดเราคุมปัจจัยเสี่ยงหรือว่าเรากินยารักษาตามที่แพทย์สั่งได้ดีเท่าไหร่นะคะโอกาสฟื้นตัวหรือว่าโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำก็น้อยลงเท่านั้นนะคะและที่สำคัญก็คือพยายามนะคะฟื้นดูแลฟื้นฟูตัวเองนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือสมองเรามีความสามารถในการฟื้นตัวนะคะเราอ่อนแรงไปแล้วแต่ถ้าเราทำกายภาพบำบัดเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็มีโอกาสที่จะกลับมานะคะใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุดและก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ต้องไม่เครียดด้วยค่ะเพราะจริงจะทำให้อาการแย่ลงได้
เออ อืม วันนี้คุณหมอพูดครบถ้วนเลยนะคะทำให้เราได้รู้จักแล้วก็เข้าใจโรคหลอดเลือดสมองตีบว่าเราจะรับมืออย่างไรสัญญาณเตือนมีอะไรบ้างแนวทางการรักษาและการป้องกันถึงแม้ว่าจะเป็นโรคที่อันตรายนะคะแต่ว่าสามารถรักษาได้นะคะถ้าเรา พาผู้ป่วยไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดในการรับการรักษานะคะก็ทำให้อาการของโรคเนี่ยดีขึ้นได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอนุ่มนะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โรคหลอดเลือดสมองตีบเป็นโรคที่เจอได้บ่อยและมักจะเป็นภัยเงียบที่ไม่มีอาการเตือน ดังนั้นการควบคุมปัจจัยเสี่ยงจึงสำคัญที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือไขมันในเลือดสูง แต่ถ้าเราคุมปัจจัยเสี่ยงได้ดีแล้ว และมีอาการเกิดเฉียบพลันขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นชา แขนขาอ่อนแรง ปากเบี้ยวลิ้นแข็งพูดไม่ชัด อันนี้ก็รีบให้ไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะ อย่ารอช้า เพราะการยิ่งรักษาได้เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้กลับมาเป็นปกติได้มากที่สุดค่ะ
พี่ๆวัยเก่านะคะทราบสัญญาณเตือนของโรคหลอดเลือดสมองตีบแล้วนะคะรวมไปถึงแนวทางการรักษาด้วยอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะถ้าเกิดความผิดปกติในร่างกายรีบไปพบแพทย์เลยจะได้รักษาได้อย่างทันท่วงทีค่ะเดี๋ยวเรามา check up กันต่อนะคะกับอันตรายที่มาจากอาการเวียนหัวและอาการบ้านหมุนค่ะไปติดตามกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเช็คอันตรายเวียนหัวบ้านหมุนกันนะครับ อาการเวียนหัวบ้านหมุนเป็นอาการที่พบได้บ่อยนะครับ สามารถพบได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับ โดยปกติแล้วครับ อวัยวะที่ควบคุมการทรงตัวของเรานะครับ ก็จะมีอยู่สองอวัยวะด้วยกันคือสมองแล้วก็หูของเราครับหากสมองหรือว่าหูของเรามีความผิดปกติไปนะครับ ก็จะทำให้การควบคุมการทรงตัวของเราผิดปกติไป ก็จะทำให้มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนขึ้นมาได้ครับ หูของเรานอกจากมีหน้าที่ในการรับการได้ยินแล้วครับ ก็ยังมีหน้าที่ในการควบคุมการทรงตัวด้วยนะครับ หูชั้นในเนี่ยครับเป็นตัวหลักเลยนะครับ ที่จะช่วยควบคุมการทรงตัวของเรานะครับ หากหูชั้นในของเราเนี่ยผิดปกติไป หรือว่ามีน้ำในหูไม่เท่ากัน มีหินปูนในหูชั้นในหลุดนะครับ ก็จะทำให้การทรงตัวของเราผิดปกติครับ เกิดอาการเวียนหัวบ้านหมุนขึ้นมานะครับ ซึ่งอาการนี้นะครับก็จะสามารถรักษาให้หายได้นะครับ แนะนำว่าให้รีบไปพบแพทย์แล้วก็รับยามารับประทานครับแต่ถ้าเกิดความผิดปกติที่สมองของเรานะครับ อันนี้เนี่ยอันตรายนะครับ ควรที่จะสังเกตอาการตนเอง ถ้ามีอาการเวียนหัวแบบนี้นะครับ ควรที่จะรีบไปโรงพยาบาลครับ นั่นก็คือมีอาการเวียนศีรษะเยอะนะครับ แม้ว่าจะอยู่นิ่งๆก็ตามนะครับ อ่า ถ้าเป็นลักษณะของการเวียนหัวจากหูนะครับ ก็คือจะสัมพันธ์กับท่าทางเวลาเคลื่อนศีรษะ เคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยก็จะมีอาการเวียนศีรษะ แต่ถ้าเป็นจากทางสมองเนี่ยนะครับ ก็จะมีอาการเวียนศีรษะแม้ว่าจะอยู่นิ่งๆก็ตามนะครับ แล้วก็จะมีอาการอื่นๆร่วมนั่นก็คือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเยอะบางคนอาเจียนพุ่งเลยนะครับ แล้วก็จะมีอาการทางกายอื่นๆครับ มีอาการอ่อนแรงครึ่งซีกนะครับ อ่อนแรงแขนขาครับ หรือว่าพูดไม่ชัด หน้าเบี้ยวปากเบี้ยวแบบนี้ แนะนำนะครับ น่าจะเป็นอาการทางสมองแล้วควรที่จะรีบไปหาคุณหมอนะครับ เพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปนะครับ ต่อมานะครับสำหรับวิธีการป้องกันและรักษาอาการเวียนศีรษะจากโรคหูนะครับก็ไม่ยากเลยครับอันดับแรกที่ได้แนะนำไปแล้วคือให้รีบพบแพทย์คุณหมอจะให้ยาแก้วิงเวียนศีรษะมารับประทานนะครับเมื่อรับประทานไปประมาณ สามถึงสี่ วันอาการจะค่อยๆดีขึ้นครับต่อมานะครับให้เราปรับพฤติกรรมของเราครับให้หลีกเลี่ยงกิจกรรมต่างๆที่มีการเคลื่อนไหวศีรษะเยอะๆนะครับเช่นการปัดกวาดเช็ดถูบ้านก้มๆเงยๆหรือว่าคุณผู้ชายที่ทำสวนปลูกต้นไม้นะครับก็จะมีการเคลื่อนไหวศีรษะเยอะๆแบบนี้ให้หลีกเลี่ยงครับส่วนนักกีฬานะครับที่เล่นกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลแบดมินตันนะครับโอ้โหเหล่านี้เนี่ยนะครับเคลื่อนไหวศีรษะเยอะมากก็จะไปกระตุ้นทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะได้นะครับต่อมาข้อต่อไปครับให้เราเนี่ยเคลื่อนไหวร่างกายอย่างช้าๆนะครับจากนั่งมายืนนะครับหรือว่าจากนอนมานั่งเนี่ยควรเคลื่อนไหวช้าๆก็จะทำให้วิงเวียนศีรษะลดลงได้ครับและข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่างน้อยแต่ละวันควรนอนให้ได้นะครับ หกถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไปครับก็จะช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะได้นะครับก็ขอฝากเอาไว้นะครับอาการวิงเวียนศีรษะเนี่ยเป็นตัวบอกโรคได้นะครับถ้าไม่มั่นใจควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยต่อไปครับ
สุขภาพดีกันแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เวลาที่จะไปเที่ยวกับน้องตั๊กแล้วค่ะ น้องตั๊กจะพาไปเที่ยวที่ไหน ไปติดตามกันเลยกับช่วงเก๋ายกกวน เก๋ายกกวน
ในช่วงเก๋ายกกวนวันนี้ค่ะ ตักชวนพี่ๆวัยเก๋าออกเดินทางมาพักผ่อนในบรรยากาศสบายๆ อยู่กันที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ที่นี่เป็นอำเภอเล็กๆ ที่มีแหล่งท่องเที่ยวร่วมกับชุมชนเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้เราได้มาแชะภาพ รวมถึงชม ชิมช็อป วันนี้จะพาไปครบเลยนะคะ เริ่มต้นที่แรกที่ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งเช็คอินที่เหมาะแก่การถ่ายรูป โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ เวลาที่น้ำเต็มเนี่ยน้ำจะล้นจากฝายลงมาเป็นม่านน้ำตกค่ะ สวยงามอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้เลยนะคะ เป็นจุดหนึ่งที่เหมาะกับการมาเก็บภาพความประทับใจพี่ๆวัยเก๋าต้องชอบแน่ๆค่ะเดี๋ยวตามไปถ่ายรูปกันค่ะ พาไปแชร์ในบรรยากาศสวยๆกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้จะพามาชมมาชิมมาช็อปอยู่กันที่ตลาดสาวให้ค่ะ ซึ่งเป็นตลาดน่ารักน่ารักของชาวบ้านไร่นะคะ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างตอนนี้จะอยู่กับพี่หยีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หยีคะที่นี่เป็นตลาดชุมชน
อ่าใช่ครับก็เป็นตลาดที่ที่เกิดจาก อ่าจากคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าผสมกันหลายๆรุ่นนะครับก็เอ่อสมัยก่อนเนี่ยเวลาเรามีสินค้าเนี่ยเราต้องไปขายที่อื่น
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเวลาไปขายที่อื่นทำงานโอท็อปบ้างงานที่นู่นที่นี่บ้างซึ่งเราออกจากพื้นที่
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราไม่สร้างตลาดที่อยู่ในพื้นที่เราเองให้คนอื่นมาหาเรา
ค่ะ อ๋อ
ก็ใช้วิธีคิดนี้ครับในการสร้างตลาดแต่ก็ใช้เวลาหลายปีนะครับปีนี้ขึ้นปีที่แปด
ค่ะ อ๋อแนวคิดที่จะเชื่อมโยงชุมชนกับ
ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ
การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นยังไงคะตอนนี้
เอ่อเราก็พยายามพยายามปรับปรุงหลายๆเรื่องนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อรูปแบบการนำเสนอมีกิจกรรมเข้ามามาช่วยเสริมอะไรอย่างเงี้ยครับให้มีความให้มีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติอะแล้วคนจะได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากมาหาเรา
ค่ะ ค่ะวันนี้เราพาพี่ๆวัยเก่านะคะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุมาก็
อ๋อครับ
มาฝากท้องมื้อเที่ยงไว้ที่นี่อาหารที่นี่ปลอดภัยแน่นอนมีอะไรน่ากินบ้างครับมาแล้วพลาดไม่ได้เลย
อ่าจะ ครับผม เอ่อ ตอนนี้ก็จะมีผัดไทยมรดกโลกมีก๋วยเตี๋ยวหน่อไม้ครับ
ค่ะ อ่า
เอ่อมีข้าวไล่ไข่เจียว
ค่ะฟังชื่อเมนูก็ท้องร้องแล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่หยีพาชมสักนิดนึงได้ไหมคะว่ามีส่วนไหนที่น่าสนใจมีอะไรอร่อยบ้าง
ได้ได้ได้ครับ ได้ได้
ตามไปเลยค่ะ นี่ใส่ปลาร้าไหมคะ ใส่ค่ะ นั่นไงกลิ่นกลิ่นกำลังจะถามเลย
กินปลาร้า จะถามว่ากินได้หรือว่ากินไม่ได้
กำลังจะถามพี่หยีเลยว่าเนี่ยอุทัยธานีเนี่ยเขาอยู่ภาคกลางแต่ทำไมชื่อตลาดเป็นชื่อตลาดซาวให้เป็นภาษาอีสานเนาะ
อ๋อเขา คือคนที่มามาอยู่มาอยู่ที่บ้านไร่เนี่ยเขาเป็นคนลาวจากจากหลวงพระบางกับเวียงจันทร์
อืม
เอ่อน่าจะมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองก็คืออพยพมาแล้วก็มาอยู่ที่นี่
ค่ะ
พอมาอยู่ที่นี่ก็ตั้งรกรากแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนลาวเกือบทั้งหมด
อื
ใช่ครับก็จะมีคนภาคกลางคนคนจีนคนคนเชื้อชาติอื่นเนี่ยแทรกอยู่บ้างแต่ก็ไม่เยอะ
ม ค่ะโหก็คือมีการผสมผสานทางวัฒนธรรมแหละเพราะฉะนั้นมาที่นี่เนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้กินแต่อาหารพื้นถิ่นที่นี่นะ
ใช่ครับมีการผสม ก็จะมีทั้งทั้งเรื่องของอาหารเรื่องของภาษา ความเอ่อแล้วก็เรื่องของเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเป็นพื้นถิ่นอยู่
ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นโซนงานคราฟต์ แล้วก็ด้านหลังสุดก็จะเป็นอาหารอีกอีกกลุ่มหนึ่งก็จะมีอาหารอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะมีงานคราฟต์มีงานผ้าครามมีงานผ้ามัดย้อม
ค่ะ
มีงานผ้าทอ มีอนุนผ้าทอบ้านไร่นะครับผ้าลายเอกลักษณ์อันนี้ก็งานฝีมือ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเขียง
อา
มีของใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะวันนี้มาถึงที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตลาดน่ารักน่ารักที่มีทั้งวิถีชีวิตวัฒนธรรมนะคะแล้วก็มีของอร่อยอร่อยให้เราแบบโอ้โหอิ่มท้องอิ่มใจไปด้วยเลยนะคะสามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้วันไหนบ้าง่คะ
ครับผม ครับผม เอ อเราเปิดทุกเสาร์อาทิตย์ครับเอ่อเก้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาทุกเสาร์อาทิตย์เลยครับ
ในช่วงโควิดแบบนี้เรามีมาตรการยังไงบ้างคะ
เอ่อเราก็มีจุดล้างมือนะครับมี อ่ามีการ เว้นระยะห่างมีการแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดนะครับว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงซึ่งซึ่งความจริงทุกคนทุกคนเป็นอยู่แล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าก็พยายามย้ำอยู่ตลอดครับ
ค่ะ ใครอยากจะสัมผัสกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมเรียนรู้กับคนในชุมชนนะคะแนะนำหนึ่งวันก็เที่ยวได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่หยีมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าใช่ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณ
เป็นทริปที่ได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ ได้เที่ยวตลาด ได้กิน ได้เที่ยว ได้ช็อป ครบเลยนะคะ ต้องขอบคุณน้องตั๊กมากๆเลยค่ะ ที่นำทริปดีๆแบบนี้มาฝากเราเป็นประจำค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือรายการสูงวัยวาไรตี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ ผ่านทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี รวมไปถึงสามารถติดตามกิจกรรมข่าวสารดีๆได้ ผ่านทาง Facebook Fanpage ALTV ช่อง สี่ ค่ะ วันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ